ปังมากแม่ ตุ๊กกี้สุดารัตน์ถือฤกษ์ดีถอยรถคันใหม่ คอหวยแห่โฟกัสป้ายแดง เลขสวยมาก ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ทั้งการแสดงและงานพิธีกรสำหรับตลกร้อยล้านอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน ล่าสุดถือฤกษ์ดีควักกระเป๋าถอยรถหรูคันใหม่ป้ายแดงให้เป็นของขวัญกับตัวเอง บอกเลยว่าสีสวยออร่า แต่ที่เตะตาใครหลายๆคน ก็คงจะเป็นเลขทะเบียนป้ายแดงที่เจ้าตัวเผยให้เห็นแบบชัดๆ ไม่ต้องเสียเวลาซูม เป็นเลข 8042 ค่ะ แถมงานนี้สาวตุ๊กกี้ยังแอบบอกใบ้การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจากเลขป้ายทะเบียนเอาไว้ ให้เหล่าบรรดาแฟนๆ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ลุ้นกันด้วยว่า 8042 ค่ะ แดงๆมาเลย วิธีซื้อคือ ลดตัวเลขลง เช่น 80 เป็น 79 หรือ 42 เป็น 41 รถเท่ากับวิ่งประมาณนี้ค่ะ ขณะที่เพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับสมาชิกใหม่ และอวยพรให้เฮงๆ ปังๆ เป็นรถที่ขับขี่ปลอดภัย ขนเงินขนทองให้แบบจุกๆ ไปเลยค่ะ